ชาสามนิ้ว รักษาพังผืดรัดข้อมือก็ยังไม่หาย เอ้าผิดโรคนี่นะ เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุแล้วก็วิธีแก้กันเลยครับ เราชาสามนิ้วนะครับ เราก็นึกว่าเราจะเป็นพังผืดรัดข้อมือนะไอ้ตรงที่มันชาโป้งชี้กลางเนี่ย แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเกิดตรงกล้ามเนื้อแขนก็ได้นะ กล้ามเนื้อแขนตรงที่ผมระบายเนี่ยแหละครับ บางทีเนี่ยมันตึงแล้วมันไปกดเส้นประสาทครับ เหตุก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เกิดจากการกำเกร็งใช้งานแขนเยอะเกินไปเนี่ยทำให้มันแน่นจนไปกดเส้นประสาท ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เรารักษาพังผืดรัดข้อมือแล้วมันไม่หายและเป็นเพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่เหนือขึ้นไปอีกสำหรับท่ายืดนะครับก็ง่ายๆเลยทำท่าขอตังค์เหมือนเดิมนั่นแหละหงายมือลงมาแล้วก็เอามือเนี่ยดึงเข้ามาเออมันจะรู้สึกตึงตรงนี้มากเลยครับนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยเช้ามาห้ายกเย็นมาห้ายกหรือว่าจะทำบ่อยกว่านั้นก็ได้ สำหรับวิธีที่สองนะครับเราแก้แบบตรงๆเลยเอานิ้วโป้งนี่แหละมากดตรงที่มันปวดนะครับกดค้างไว้ตรงกลางเลยนะเออกดแรงๆให้มันปวดนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยไม่ต้องกลัวจะกดไม่ถูกนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะอันตรายด้วยนวดๆไปเถอะครับอาจจะกดผิดบ้างถูกบ้างมันโดนตรงนี้อยู่แล้วครับเป็นยังไงกันบ้างครับใครที่รักษาไม่หายสักทีอ่ะลองมาแก้ตรงจุดนี้ดูมันอาจจะหายแบบปลิดทิ้งแบบคาดไม่ถึงเลยโอเคผมหมอนนท์ไปก่อนนะสวัสดีครับ